ก็ได้เกิดเป็นกระแสดราม่าในประเทศไทยบ้านเรามาสักพักแล้วล่ะครับ เมื่อมีอินฟลูจาก TikTok บางคน เริ่มมาทำคอนเทนต์เปิดลำโพงเต้นตามที่ต่างๆกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นไวรัลที่คนไทยให้ความสนใจกันเยอะ แถมดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้จบแค่ครั้งแรกซะด้วย และเรื่องราวเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่อินฟลูชื่อดังคนหนึ่งบน TikTok ที่มีชื่อว่าชายันพาทีวีที่เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อทำคอนเทนต์ลงช่องของตัวเอง แต่แทนที่มันจะเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวเหมือนชาวต่างชาติทั่วๆไป เขากลับเลือกที่จะเอาลำโพงตัวเบิ้มคู่ใจของเขาเพื่อเอามาเปิดเพลงเสียงดังที่สาธารณะแทน และคลิปที่เป็นไวรัลมากที่สุด และเป็นที่พูดถึงก็คือคลิปที่ชายคนนี้เนี่ยได้เปิดเพลงเสียงดังอยู่บน BTS ในกรุงเทพพร้อมกับแหกปากกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน ซึ่งจากในคลิปเราก็จะเห็นว่าหลายคนที่อยู่รอบนั้นรู้สึกเฉยๆ บางคนก็มองเขาด้วยสายตาแปลกๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกันสักเท่าไหร่ ส่วนเจ้าตัวที่กำลังเมามันอยู่กับการเปิดเพลง และทำคอนเทนต์ก็เดินว่อนไปทั่วเลยทีเดียว แต่คราวนี้ได้มีหนุ่มคนไทยคนหนึ่งที่ชี้นิ้วตะโกนต่อว่าอีกฝ่าย และสั่งให้เขาหยุดการกระทำแบบนั้นทันที เพราะเหมือนว่ามันจะผิดกฎการใช้รถไฟฟ้า และรบกวนคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งตากล้องที่เป็นชาวต่างชาติอีกคนที่คอยเป็นคนถ่ายคอนเทนต์ให้ ก็ได้มีการเอาคลิปตอนที่พวกเขาโดนหนุ่มคนไทยคนนี้เข้ามาตักเตือน โพสต์ลงในช่องทางส่วนตัวของตัวเอง และคลิปนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาด้วยเหมือนกัน และดังยิ่งกว่าคลิปหลักซะอีก และแน่นอนว่าตอนนี้คลิปต้นทาง ทั้งคนถ่ายและคนทำคอนเทนต์นั้นล้วนถูกลบไปแล้วทั้งคู่
สถานีต่อไป สถานีคลองเตย Next station คลองเตย
แต่ถึงแม้ว่าคลิปหลักที่เป็นประเด็นจะถูกลบไปแล้ว แต่ใน IG ของเจ้าตัวก็ยังมีให้เราได้ตามส่องกันอยู่ ซึ่งจากที่เราได้ส่องคอมเมนต์ใน IG ดูก็จะเห็นว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่รวมไปถึงชาวไทยเองก็ไม่โอเคกับพฤติกรรมของชายคนนี้มากๆ หลายคนบอกให้เขากลับประเทศของตัวเองไปซะ ถ้าไม่รู้จักเคารพผู้อื่น บางคนก็ตำหนิว่าอย่าเรียกตัวเองว่าครีเอเตอร์ หากสิ่งที่ทำนั้นคือการรบกวนคนอื่น โดยไร้ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ บางคอมเมนต์ก็สะท้อนมุมมองตรงว่า ถ้าจะคิดทำคอนเทนต์แบบนี้ในต่างประเทศ เองก็ควรจะศึกษากฎและมารยาทของที่นั่นก่อน ไม่ใช่คิดว่าทำทุกอย่างทำตามใจได้ และที่เจ็บที่สุดก็คือเสียงจากคนที่บอกว่าการสร้างคอนเทนต์ต้องใช้สมอง พร้อมตั้งคำถามว่าเองน่ะมีหรือเปล่า ทั้งสมอง มารยาท และความเคารพต่อสังคมรอบตัว และที่ดูจะกลายเป็นศูนย์กลางของการวิจารณ์มากที่สุดก็คือแพลตฟอร์ม X เพราะมีหลายโพสต์เลยที่พูดถึงเหตุการณ์นี้กันอย่างดุเดือดหนึ่งในโพสต์ถูกแชร์กันอย่างกว้างขวาง มียอดเข้าชมทะลุกว่า 4.6 ล้านวิวเข้าไปแล้ว โดยเจ้าของโพสต์ไม่เพียงแต่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ยังแนบคลิปช่วงที่ชายชาวต่างชาติ ถูกหนุ่มคนไทยตะโกนด่าเอาไว้อีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าของโพสต์ไม่พอใจยิ่งกว่าคอนเทนต์ภายในคลิป ก็คือแคปชั่นที่เจ้าตัวใส่มาในคลิปที่ตัวเองโดนด่าตั้งหาก เพราะชาวต่างชาติคนนั้นใส่แคปชั่นเอาไว้ประมาณว่าไอ้หมอนี่มันตะโกนใส่ข้าอย่างกับข้าไปทำลายชีวิตเขาไปทั้งชีวิตอย่างนั้นแหละ ไม่ได้สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้จากที่เราไปส่องๆดูในช่องหลักของชาวต่างชาติคนนี้ เราก็จะเห็นได้เลยว่าคอนเทนต์ในช่องของพี่แก คือถอดแบบมาจาก Sigma Boy แบบเป๊ะๆและประเทศไทยก็ไม่ใช่ที่แรกที่เขาไปทำคอนเทนต์แบบนี้อีกด้วย เพราะเขาไปมาแล้วหลายที่ทั่วโลก และบางคลิปเนี่ยก็ได้ยอดวิวสูงเป็น 10 ล้านวิวอีกด้วย ยังไม่หมด เพราะว่านอกเหนือจากใน BTS เขายังลากลำโพงเปิดเสียงเพลงดังไปตามที่ต่างๆในประเทศไทย แน่นอนว่าชาวเน็ตทั้งใน IG และ X ส่วนใหญ่ก็ยังคงทัวร์ลงและตำหนิเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีๆ ในคลิปชาวต่างชาติคนนี้ได้ลงเอาไว้บน TikTok นั้น เหมือนว่าเสียงของชาวเน็ตไทยเราจะแตกเป็นสองฝั่งอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นบอกว่าไทยแลนด์เมืองดราม่า ไม่ก็บอกว่าคนไทยเป็นพวกชอบดราม่าทุกเรื่อง ยกตัวอย่างคลิปหนึ่งที่เจ้าของช่องไปทำคอนเทนต์เปิดเพลงในรถไฟฟ้า ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศไหนกันแน่ แต่คนในรถไฟฟ้าต่างก็ออกมาเต้นโยกตามและ enjoy ไปกับเขาด้วย ไม่ได้มีท่าทีรำคาญอะไร ซึ่งคลิปนี้ก็มีชาวไทยบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ประมาณว่า เออ ดีกว่าที่ไทยเยอะเลยนะ ประเทศไทยน่ะเป็นประเทศแห่งการดราม่าอะไรแบบนั้น ที่สำคัญเลยก็คือนี่ไม่ใช่คนแรกที่เข้ามาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ในประเทศไทย เพราะเมื่อ 2 เดือนที่แล้วก็เคยมีอินฟลู TikTok สาวคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเอมมี่พีได้เข้ามาทำคอนเทนต์แบบเดียวกันในไทย ซึ่งคลิปของเธอก็กลายเป็นไวรัลและออกข่าวในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน สำนักข่าวเรียกเธอคนนี้ว่าสาวลำโพง เนื่องจากเอมมี่พีเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวที่ลากลำโพงที่คนทั่วโลกรุมประณามอยู่บนโลกโซเชียล และวีรกรรมของเธอก็ลามมาถึงประเทศไทยจนได้ และคลิปที่เป็นไวรัลก็คือคลิปที่เธอเปิดเพลง Sigma Boy ยืนเต้นอยู่ใน BTS โดยไม่เกรงใจสายตาคนรอบข้างเลยสักนิด และคลิปดังกล่าวก็มียอดวิวสูงถึง 7.2 ล้านวิวเลยทีเดียว นอกจากบน BTS แล้ว เธอก็ยังลากลำโพงคู่ใจของเธอไปเปิดเพลงเอาไว้อีกหลายที่ด้วยกัน ตั้งแต่ซอยคาวบอยที่มียอดวิวหลักล้าน หาดป่าตองที่ภูเก็ต และที่อื่นอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นนอกเหนือจากคลิปเปิดเพลงบนรถไฟฟ้าแล้ว ที่อื่นๆ ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น หลายคนบอกว่าถ้าไปเปิดเพลงในที่ที่เหมาะสมอ่ะคนเขาก็ไม่ดราม่าอยู่แล้ว แต่บนรถไฟฟ้ามันไม่ใช่ที่ที่ควรจะมาเปิดเพลงเสียงดังแบบนี้ เพราะมันสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นๆ ส่วนสถานบันเทิงและย่านบันเทิงอะไรพวกนั้น เจ๊แกจะเปิดก็เปิดไปเถอะ ไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้ว นอกจากกระแสดราม่าในไทยแล้ว อินฟลูเอนเซอร์รายนี้เองยังเคยถูกเว็บไซต์ต่างประเทศ เขียนบทความเพื่อตำหนิเธอแบบตรงๆ ว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวทำลายบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลก เพราะเอาลำโพงบลูทูธไปเปิดเพลงเสียงดังกลางที่สาธารณะ และเต้นแบบไม่สนใคร ในบทความนั้นยังตั้งคำถามแรงๆเอาไว้อีกด้วยว่าทำแบบนี้มันคุ้มแล้วหรอ แค่ได้ผู้ติดตามเพิ่มมาไม่กี่พัน แต่ต้องแลกมาด้วยภาพจำแย่ๆ ที่คนทั้งโลกรู้สึกว่าเธอไม่ให้เกียรติใครเลย ชอบโผล่ไปสร้างความวุ่นวายในพื้นที่ที่ควรจะเงียบสงบแบบนี้ แถมยังดูเหมือนว่าเธอตั้งใจทำให้คนอื่นไม่พอใจ เพื่อทำให้คลิปเป็นไวรัล และยิ่งมีคนด่ามากเท่าไหร่ คลิปนี้ก็จะถูกแชร์ไปมากเท่านั้น บทความมันสะท้อนให้เห็นอีกด้วยว่าคอนเทนต์ของเธอแทบไม่มีอะไรใหม่เลยด้วยซ้ำทุกคลิปก็คือสูตรสำเร็จเดิมๆที่ฉายวนซ้ำไปเรื่อยๆ แถมมาพร้อมกับความมั่นใจที่เกินพอดี ที่สุดท้ายก็กลายเป็นภาพจำด้านลบ ติดตัวไปทุกๆที่ และถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ราว3ปีที่แล้ว ตอนที่โควิด -19 กำลังระบาดอยู่ใหม่ๆ ก็เคยมีข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งที่มาอัดคลิปคอนเทนต์ยืนเต้นกลาง BTS โดยไม่ใส่แมส และฉีดน้ำใส่ผู้โดยสารลง TikTok จนคนแตกตื่นมาแล้ว แน่นอนว่าสาวรายนี้เนี่ยก็โดนทัวร์ลงยับ จนต้องลบคลิปและรีบออกมาขอโทษเลยทีเดียว แถมก่อนหน้านี้ช่องของเราก็เคยลงคลิปเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มันคล้ายกัน ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น จากฝีมือของพ่อหนุ่มที่รู้จักกันในชื่อว่า Sigma Boy ที่มีคนติดตามมากกว่า 900,000 คน โดยพฤติกรรมของเขาก็แทบจะเรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเลยด้วยซ้ำ เคสดังกล่าวเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลทั่วประเทศญี่ปุ่น และมีชาวญี่ปุ่นจำนวนมากออกมาตำหนิพฤติกรรมของเขา ถึงขั้นออกข่าวในสื่อบางช่องเลยทีเดียว แถมชาวญี่ปุ่นบางคนก็ไม่พอใจกันหนักถึงขั้นตามล่าตัวเขาเพื่อทักทายและสั่งสอนกันเลยด้วยซ้ำ ที่สำคัญเลยก็คือเริ่มมีบางคนที่ออกมาทำเลียนแบบพ่อหนุ่ม Sigma Boy กันแล้ว แน่นอนว่ามันก็ยังเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน และที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นไม่พอใจกันมากที่สุด ก็คือคนที่เลียนแบบพฤติกรรมแบบนี้ดันเป็นแม่สาวชาวญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันซะนี่ ซึ่งคลิปของเธอเนี่ยก็มีคนไปตำหนิเธอเยอะมาก แต่ถึงแม้จะด่ากันมากแค่ไหน แต่คลิปที่เธอลงไปก็มียอดวิวสูงถึง 4.2 ล้านวิว นอกจากนี้เธอยังลงคลิปเพิ่มเติมอีกหลายคลิป และมียอดวิวแต่หลักล้านทั้งนั้น และไอ้เทรนด์การลากลำโพงเปิดเพลงเสียงดังที่สาธารณะแบบนี้บน TikTok จากที่เราไปสืบๆมา ก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ริเริ่มคอนเทนต์แนวนี้ขึ้นมา แต่จากการสังเกตก็พบว่าเทรนด์นี้เนี่ยได้รับความนิยมในหลายประเทศ โดยมีผู้ใช้งาน TikTok จากทั่วโลกเข้าร่วมและสร้างคอนเทนต์ลักษณะเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ และบางคนก็ถึงขั้นขี่จักรยานแบกลำโพงเปิดเพลงไปทั่วเลยก็มี และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ